สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC เมาเครื่องบินทุกคนนะครับ คลิปนี้อยู่กับลุงรวยนะ ลุงรวยคนดัง โอ้ดังมากลุงรวย
ดังไม่ดังจนเครื่องซื้อเครื่องมาเจ้าของเครื่องต้องรับประกัน
นะ
ได้600 กว่าไร่
เดี๋ยวมาดูรถเกี่ยวลุงรวยหน่อยครับ ยังขายอยู่ไหมลุงคันนี้
ก็ เขาเอาเครื่องมาติดตั้งก็ พร้อมขายครับ
อ๋อตอนนี้เครื่องไอรับประกันเนาะ
รับประกันอยู่ครับ
มันมีไอแล้วก็
ไอ้ก็
ร้านเขามารับไปเช็คให้
เช็คให้
แต่ว่ายังขายอยู่นะครับคันนี้
ขาย
เราเคยเจอกันที่ร้านช่างดำ ตอนกระแสทาทาน่ะ
อ๋อ ตรงราคา
ครับ แล้วลุงบอกว่า ให้มาขายรถไถฟอร์ดให้
โอ้ขายไปปีที่แล้ว3 เครื่องเลย
เนาะ ลุงให้เบอร์ผมไว้ครับ แต่ว่าผมไม่มีเวลามาสักทีนะ อยู่ตรงนี้เอง
ครับตรงนี้แหละใกล้ๆตรงนี้
เนี่ยผมก็มาเกี่ยวข้าวตรงนี้เองเนาะ เนี่ยไอ้ตรงสระตรงเนี้ยลุง
เนาะ
ที่ผมเกี่ยวเห็นไหม
เครื่องสวาย
อืม
เนี่ยนี่ก็เพิ่งซื้อเขาวันนั้นเจอเขาหลอกบอกว่ามันเสีย
อันนี้เหรอ
นี่7,000ซื้อมาทิ้งเฉยๆเลยเครื่อง คือมันไปปีนหัวขนาดตอนนี้มันล็อกไงมันคือหัวขนาดก็ขุดเล็กตอนนี้
อืม
แท็กมันไปปีน
ครับ
บิดแล้วมันถอยไม่ได้เดินหลังไม่ได้
แล้วทำยังไง ซื้อล้อนำใหม่
เขาบอกว่าให้ตัดโซ่เปลี่ยนล้อนำแต่ที่จริงมันเกยคือมันพลิกจากล้อนำเฉยๆ
อืม แล้วอันนี้ไปซื้อมาใหม่ ยังไม่ได้ใส่
อย่าง
หมด7,000
7,000พร้อมจะลงสลักอะไรตาย 9,000
ลุงคันนี้มันเป็นยังไงลุงรุ่นอะไร
อันนี้เกษตร
เขาเรียกรุ่นอะไร
รุ่นแรกมันคือเครื่องมันจะอยู่ข้างบน
ไอ้หนุ่มหรือว่าปลดหนี้
ไอ้หนุ่มมัน
อ๋อ มันเป็นไอ้หนุ่มเครื่องบนเนาะ
เครื่องบนไอ้หนุ่มเครื่องบน แต่ไป
ปีอะไรครับ
อันนี้ไม่เข้าใจหลายปี แต่ไปบิ้วตัวนี้มาได้4เนี่ยปีที่5 บิ้วช่วงล่างมาใหม่
บิวทำช่วงล่างใหม่เนาะ
แต่ก่อนเป็น 10 ST
10 HT บิวเป็น 12 โอ้โห
12 ใหญ่ ตัวนี้ยังไม่มีแตกร้าวแม้แต่นิด
ไปอู่ไหนมาครับ
ระเบียบ
ระเบียบการช่าง
เนี่ย
แล้วตูดเนี่ยทำไมแหลมๆอ่ะ
อ๋อก็ตัวนี้ไปทำมาใหม่ไง
ทำอยู่นู่นเลย
ระเบียบทั้งหมดเลย
ทำมาพร้อมไอ้ช่วงล่างเนาะ
ช่วงล่างพร้อมกันมาหมด
อืม
พร้อมช่วงล่าง
ช่วงล่างทำใหม่แล้วครับ แล้วก็ตูดนี่ก็ทำใหม่
ทำใหม่
เป็น ไอ้หนุ่มตูดแหลมแล้ว
เป็นสูตรแล้ว
แล้วมีตรงไหนอีกลุง
มีดีไซน์เยอะดีไซน์ใหม่เยอะมาอยู่กับผม4 ปี 5 ปีดีไซน์เยอะ จากเกลียวขุดปูก็เป็นเกลียวดัน
มีเพจให้ดูไหม
เพจตัวไหนครับ
เพจตัวเลขอะ เขาตอกไว้ตรงไหน
หลุดไปแล้วมั้ง
หลุดไปแล้วเหรอ
น่าจะหลุดแล้วแหละ
สองคันแล้วไม่เห็นเพจ เงินมีก็ไม่มี เงินมีก็ไม่เห็นเพจครับ รถลุงก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ
ไม่เห็นครับ เพราะน่าจะตอนเขา เอามา
อ๋อ นี่เขาน่าจะเปลี่ยนตัวนี้ใหม่แล้ว
ใช่เปลี่ยนใหม่หมดอะเปลี่ยนใหม่
เป็นเหล็กคานใหม่ครับ หน้าหลังเลย
นะ
ชุดปากเป็นยังไงลุง
โซ่ไม่มีอะไรไม่มีปัญหา
อันนี้
แต่ก่อนมันปุดโพตอนนี้มันเป็นเกลียวดันแล้ว
อ๋อเป็นเดิน
เกลียวดันปีที่3ตั้งแต่ปีแรกดาวก็ทำมาใหม่
ทำเกลียวใหม่แล้วเป็นเกลียวดันครับ
ทำใหม่ เกลียวดัน
อันนี้เลาะเดินใหม่เลยเนาะ
เลาะเดินใหม่หมดเลยครับ
เลาะเดินใหม่ครับใส่ใบใหม่เลย เป็นเกลียวดันแล้วคล่องเลยเนาะปาก
เกี่ยวไม่มีปัญหาการเกี่ยวกับอะไรไม่มีปัญหายกเว้นว่าเครื่องมันไม่
ดูครับ ชุดหน้านี่ทำใหม่แล้วเนี่ยฝาข้างอะไรเนาะ
ใหม่หมด ใหม่หมด
เป็นทรงอู่แล้ว
คอนี่ใหม่หมดเลย มาจากระเบียบหมด ยกเว้นดาวตัวนี้ให้สายันทำให้
อันนี้ให้สายันทำ
ใช่ดาว
ดาวใหม่แล้วลุงหรือว่ายังไง
ตอนแรกมันจะเป็นแบบโค้งอย่างเงี้ย มันจะเป็นเหลี่ยม
มันจะเป็นเหลี่ยม
เราไปทำมาใหม่ทำปีที่แล้วเนี่ย
อ๋อ คันนี้เพิ่งวางเครื่องมาปีเมื่อกี้เนาะที่ว่าสายันสั่งให้นะครับ
ใช่ นั่นแหละ นี่อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่
แล้วลุงก็ใช้งานได้ฤดูหนึ่งแล้ว
ได้ไปดู
แต่มันมีปัญหาไอมันออกเยอะเนาะ
ไอออกเยอะก็
แต่ว่าแรงยังดี
แรงยังดี
ก็เลยให้ทางร้านเอาไปเช็คให้ใหม่
ดีไซน์ให้ใหม่
เพราะว่ายังอยู่ในประกันเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใหม่ดีทุกอย่าง
นี้ถ้าเอาเครื่องมาใส่ก็ใช้งานได้เลย
ใช้ได้เลยครับ
ปีนี้ได้กี่ไร่ครับลุง
ได้640 กว่าไร่
640กว่าไร่โอ้ ไม่ธรรมดา
โซ่คอก็เปลี่ยนใหม่ทั้งอะไรหมดทุกอย่างโซ่คอ
โซ่คอเปลี่ยนใหม่
ทั้งเหล็กฉากเหล็กอะไรใหม่
ตู้นวดล่ะ
นี่ก็เปลี่ยนใหม่หมด กันชักเนี่ย
ราวใบมีด
มันหัก กันชักใบมีดในไม้เอี่ยมเลย
เปลี่ยนทั้งราวเลย
ทั้งราวเลย
ดูปากเขา ปากก็ทรงใหม่แล้วนะเนี่ยถ้าทรงเดิมมันจะเป็นฉากมาอีกนะครับตรงนี้แล้วก็ค่อยหักลง
ทั้งราว
อันนี้เขาทำมาใหม่แล้ว
ลูกปืนแทบจะเปลี่ยนแทบ
โอ้โห ปากสวยมากเลย ลุงใครทำปากให้เนี่ย
ปางนี่มาจากระเบียบครับ
มาจากระเบียบเลย
ทั้งชุดทั้งมาจากระเบียบ
โอ้โห แล้วตู้นวดล่ะลุงแต่งหรือยัง
ดูนวดไม่มีปัญหาครับ
แต่งแล้ว
แต่งมาหมดเรียบร้อย ลูกปืนเนี่ยแทบจะใหม่ทั้งคอทั้งอะไรเนี่ยเปลี่ยนปีที่แล้วใหม่หมด ลูกปืนคอลูกปืนสายนี้ลูกปืนพัดลม
โฉมหน้าก็ทำมาใหม่เนาะลุง พวกไอ เนี่ยมือ control อะไรก็ทำใหม่ครับ
ใหม่ใหม่ใหม่มาจากระเบียบใหม่มาได้4 ปีอ่ะ
สุดยอดเลย ไม่ใช่หมดหลายตังค์เลยลุงทำเยอะขนาดนี้
800,000
800,000 ค่าบิวนะ
บิวใหม่มาหมด800,000
โอ้โห บิวมาหมด800,000ครับซื้อรถได้ใหม่คันหนึ่งอ่ะ โหลุงสุดยอดมากเลย คือรถนี้ซื้อมามือสองแล้วครับลุง
มือสอง
ซื้อมือสองมาแล้วก็ไปบิวใหม่ โอ้โห หมดเป็นล้านนั่นเนี่ยคันนี้ พวกท่อนี้ก็เปลี่ยนใหม่เนาะเป็นเลสหมดแล้วครับ
ถ้าเป็นเหล็กหมดแต่ก่อนเป็น
ตู้นวด
เหล็ก
อ๋อ แต่ก่อนเป็นเหล็ก ตู้นวดก็เปลี่ยนเป็นเลสแล้ว
เหล็กหมด
นู่นครับทางอุ้ม
ยกเว้นรถนี้อยู่เป็นเหล็กแค่ตรงนี้ กับแผ่นนี้ ยังเป็นเหล็กอยู่นอกนั้นใช่นอกนั้นเหล็กหมดแล้ว
ตัวนี้ยังเป็นเหล็ก นอกนั้นเลสหมดแล้ว
ครับ
โอ้โหบิวหมด800,000
บ้านเลย
ทั้งช่วงล่างทั้งปากเนาะ
จุด มาปักนั้นตู้
ทั้งตู้ ปีนี้ก็ได้เครื่องใหม่อีกโอ้โห สุดยอดเลยลุง ปั๊มละลุงปั๊มเก่า
ไม่มีเยอะ
ปั๊มเดิมไหม
ปั๊มเดิมเลยครับปั๊มเดิม23
อีตัน 23
ยี่ ตั้ง23ไม่มีเยอะไม่มีย้อย
ไม่มีเยิ้มเลย
ทั้งตัวเดิมโค90ก็ไม่มีเยอะ
แล้วลุงจะปล่อยเท่าไหร่ถ้าเครื่องมาถึง
ก็น่าจะ58ต่อรองครับ
58ต่อรอง58ต่อรองนะ เครื่องกำลังไป
ถ้าพร้อมเทรลเลอร์ก็75 78
อ๋อมีเทเลอร์ด้วย
ก็หนักที่จอด
ไอหัวยาวนู่นนะ ขายแยกไหมเทเลอร์
ยังไม่ขายครับตอนนี้ก็ให้รถเกี่ยวไปก่อน
อ๋อ ก็คือขายพร้อมรถเกี่ยวถ้ารถเกี่ยวออกก่อนก็ถึงจะขายเทเลอร์ ถ้าเอาคู่เท่าไหร่ครับ
กลัวว่าจะได้ไปหาใหม่มาแล้วเล่นรถใหม่อีกอันจึงปล่อยรถเกี่ยวไปก่อน
ถ้าขายคู่เท่าไหร่นะ
อยู่ที่ก็ไม่เกิน800,000ครับ
ไม่เกิน 800,000
800,000 ต่อรอง
เอาถ้าเอายกคู่ไม่เกิน800,000นะครับต่อรองได้อีก ลุงขับเองไหม
ลูกชายครับ
ลูกชาย
ไม่เคยจับ
ทำไมลุงไม่ขับดูมั่ง
ไม่ ขอขับอย่างอื่นเลยไม่ขับรถเกี่ยว
ลุงว่า ลุงรู้ระบบหมดแล้วเนาะทำไมลุงไม่ขับมั่ง
รู้หมดทุกอย่างเราลง roller เปลี่ยนใหม่หมดบิ้วเองหมดไอ้พวก
ลุงเก่งมากเลยครับ
ไซโลเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนปีที่แล้วหมดเลยเอามาฟอกใหม่หมด
อ๋อถอดมาเสริมเนาะ
มาเสริมใหม่เกี่ยว
เสริมเกลียว
ตัวนี้ก็
โอ้ลุงก็เก่งด้วยเนี่ย
ถ้าเอาไปก็ราคาก็ยังอยู่ที่โซ่ครับต้องไปอัด อันนี้คือบอกตามจริงมัน4
อ๋อ
ปีแล้ว 2,000 กว่าไร่แล้วต้องอัดใหม่ครับ
ต้องเอาโซ่ไปอัดใหม่เนาะ
ใช่ครับ
แต่มันสวยนะโซ่เนี่ยมันไม่กินเลย
ในป่องนะ
อัดต่อได้ครับ
อัดต่อได้ โซ่เป็นป่อง
คอมันยังไม่กินเอาไปอัดได้ครับ
พอ roller แตกปั๊บผมก็เปลี่ยนเลยไม่ปล่อยให้พัง
โซ่แมงป่องด้วยโอ้โห
roller คือเปลี่ยนใหม่หมดอ่ะปีที่แล้ว11
roller ล่าง11ลูก
2 11 บวก 2 13ลูก
11 ข้างบน2โอ้ลุงสุดยอดเลย เปิดอูได้แล้วลุง ซ่อมได้ขนาดนี้แล้ว58ต่อรองเนาะ
ต่อรองครับ58
เครื่องมันเป็นตัวไหนลุง
JO
JO
JO บัสอะไร JO บัสหรือ JO
JO บัต
J บัส J บัส
แต่แรงดีเนาะ
โอ้แรงเลย
แรงกระจุยเลย
จุย แรงดีมาก
ลุงบอกแรงดีมาก
อาศัยว่ามันไอเลยในประกันอยู่ผมก็เลยโทรให้เขามา
เขาประกันเท่าไหร่ลุง
คือประกัน
ประกันกี่เดือน
จบฤดูครับ
อ๋อ
ตอนนี้เรามาเป็นอยู่ประมาณ600กว่าไร่ยังเหลืออยู่ประมาณ200-300ไร่ยังไม่จบงานนะก็โทรให้เขามาดู คือเราถ่ายรูปส่ง
แล้วได้เกี่ยวจนเสร็จไหม
ไหน
เกี่ยวเสร็จฤดูไหม
ไม่ก็ผมเรือไม่เสร็จเจ้าของเครื่องเขา สั่งให้จอดถอดเครื่องให้เขาเลย
อ๋อ ลุงเกี่ยวยังไม่จบฤดู
ไม่จบ
แล้วก็โทรไปปรึกษาไอ้เจ้าของเครื่อง
เจ้าของเครื่องว่าเนี่ยมันไออย่างเนี้ยถ่ายรูปแล้วก็ส่งไลน์ไปให้เขาดู
เขาก็เลยให้จอดเลย
ให้จอดเลย
โอ้เสียดายงาน
ได้ 600กว่าไร่
เหลืออีก300
ว่าเป็นถ้าทำต่อเป็นพันนั่น
โอ้
ได้เป็นพันแน่ปีนี้
เนาะเสียดายเนาะ
เราไม่ถ้าเราไปเสียดายเกิดมันน็อกหนักกว่านี้
อ๋อก็กลัวมันจะเสียหายหนักกว่านี้
เขาก็ไม่ ใช่เขาก็ไม่เอาแล้วเมื่อเขาสั่งให้จอดแล้วไม่จอด
เขาก็จะไม่ประกันให้เนาะ
ใช่
เราก็ต้องยอม
เราก็ต้องยอมได้แค่นี้ก็พอ ต้องยอม เมื่อเราซื้อเครื่องมาในวงประกันอยู่
ครับ
oiler ผมก็เปลี่ยนใหม่นั่นแหละ
ออย
1,500เพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆนู่นของเก่าอยู่นู่น
หม้อออยเนาะ
หม้อออยเปลี่ยนใหม่เยี่ยมเลย หม้อน้ำก็ใหม่
หม้อน้ำไม้ด้วย
โอ้ของใหม่เยอะครับ
โอ้
คันนี้ใหม่เยอะ
ใครสนใจครับมาดูได้
ลู กปืนเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเกลี้ยง
ปีนี้เกลมีปัญหาตรงไหนไหมลุง
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย มีแค่ว่าเครื่องมันไอก็โทรปรึกษาแค่นั้นไปได้ทุกวันปีได้
มีปัญหาแค่ไอ้ที่ว่าเครื่องไอเนาะ
ใช่แค่นั้นเลย
โทรไปถามเขาเขาก็ให้จอดเลย
เพราะเราอยู่ใน ให้โจทย์เลยเพราะเครื่องเขาอยู่ในประกันเราทำต่อเกิดมันแรงไปอ่ะ
ครับ
เกิดมันนงมันน็อกออกมาเขาจะไม่ช่วย แต่นี่เขาช่วย
หลังปีใหม่น่าจะเอามาใส่ให้
เพราะเราไม่ได้รีบแล้วเนี่ยเราจอดแล้ว
ครับ มันหมดงานแล้วเราก็ไม่ต้องรีบแล้ว
ขนาดล้างยังล้างตรงนี้เลยเนี่ย
ล้างตัวนี้เลย
ก็ยังล้างไม่จบเลย ล้างน้ำประปานี่แหละไปเรื่อยๆ
600 กว่าไร่ครับปีนี้โอ้ก็ได้เยอะอยู่นะ แต่ว่างานยังไม่หมด
ยังไม่หมด งานยังอยู่เยอะอยู่200-300 ไร่อีกอ่ะ
นายรถไถที่ว่าจะขาย
ผมขายไปแล้วครับ
ไปแล้ว
ฟอร์ดคันหนึ่งเครื่องอัดฟางคันหนึ่งแล้วก็36คัน
ปีนี้ลุงไม่ได้อัดฟางเหรอ
ขายเครื่องไปแล้ว
ขายเครื่องไปแล้ว
ขายไปหมดเลยทั้งฟอร์ดทั้ง36
อ๋อ
เหลือ40อยู่คันเดียว
ตอนนั้นลุงบอกให้ผมมาขายรถไถฟอร์ด ไม่มีเวลามาสักทีครับไม่ได้โทรหาลุงสักทีเลย
เดี๋ยวนี้ทำไมชำแหละไปหมดแล้ว
ขายออกมาแล้วครับแล้วลุงจะซื้ออะไรมาอีก
ไหน
ลุงจะหาอะไรเข้ามาอีก
ก็น่าจะหารถเกี่ยวนี่แหละครับ
หารถเกี่ยว
ครับ แต่ไม่แน่ใจดูนะ
หามาเพิ่มไหมหรือว่ายังไงเพิ่ม2 คันเลย
เพิ่มครับถ้าขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็จะหาเพิ่ม
หามาเพิ่มเนาะ อ๋อ ช่วงนี้ลุงทำอะไร
ช่วงนี้ก็เสร็จจากขนฟางอัดฟางเอาแล้วก็มาเผาถ่านต่อแล้ว
อ๋อลุง
ไม่มีว่างแล้วครับ
ทำธุรกิจมืด
เราติดมืดอยู่ตอนนี้
<laughs> ธุรกิจมืด ขนฟางเสร็จแล้วก็มาเผาถ่าน
เริ่มเมื่อวาน แต่ก็อยากจบยังไม่จบง่ายไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆมีงานทำตลอด
ๆตามตลอดไม่มีได้
โอเคก็ใครสนใจครับรถเกี่ยวลุงรวย
หลังปีใหม่เจอกันครับ
หลังปีใหม่มาดูเลย ติดตั้งเครื่องพร้อมได้ทดลองเนาะ
ได้ทดลองแน่นอนหลังปีใหม่
เดี๋ยวผมรู้จักบ้านแล้วเดี๋ยวก็จะแวะมาเรื่อยๆคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาดูข้างบนหน่อยครับเป็นยังไง นี่ครับบัลลังก์
จะว่าอะไรอะไรจะเรา
นี่ก็เป็นฝาเลสแล้วครับฝาต้นนวด
จะว่า ยุอะไร
อันนู้นมันก็ค่อยอ่านเนี่ยแต่ไปอยู่
ตัว